สารคามการศึกษาโดดเด่นเมืองพุทธมณฑลแห่งแดนอีสาน
สุขีมันเสมอบ้านเครือเก่า คิดฮอดหมู่เฮาสุภูสุคนเด้อ
ลูกหลาน
ขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสักพักปราศัยเสร็จจะเอาคอไปให้คล้อง ดีใจที่ได้มาเจอพี่น้องมหาสารคาม ตั้งแต่ขึ้นปีใหม่ก็ตระเวนไปเวทีปราศัยสนามนายกอบจทุกที่มาที่นี่ เป็นเวทีที่หลายๆแล้วนะครับ แต่มาพบว่าพี่น้องมากันเนืองแน่นนั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยพร้อมเพรียง ทางผู้จัดโดยนายกพลพัฒน์ก็เลยดูแลอย่างดีเปิดแอร์ให้ทั้งสนาม นี่เป็นเวทีกลางแจ้งติดแอร์ครับ ผม ตื่นมาแต่เช้า เพื่อมาเวทีนี้ตั้งใจมามาก เพราะได้ข่าวว่าเวทีนี้จังหวัดนี้ได้เบอร์ดีครับสี่ทั้งจังหวัด ไปที่อื่นนี่ต้องท่อง ว่านายกเบอร์ไหนสจเบอร์อะไร มาที่นี่แหละครับผมว่าจังหวัดแรกและจังหวัดเดียวสี่ล้วนๆ เอาเมื่อสี่แล้วเนี่ย ก็ต้องคุยกันหน่อยนะครับว่าทำไม ต้องมากันถึงนี่ ว่าทำไมนายกทักษิณพลัดที่นาคาที่อยู่สิบเจ็ดปี ถึงต้องมา มหาสารคาม มาเพราะตั้งใจครับ จะมาขอคะแนน จะมาบอกพี่น้องครับ จำได้ครับ ทำไมจะจำพี่ไม่ได้ขนาดจำคุกผมยังจำมาแล้วสามรอบเลยครับ พี่น้องครับ มาขอคะแนน มาบอกกันตรงๆว่านายกอุ๊งอิ๊ง ขณะนี้ทำภารกิจไปประชุมอยู่ต่างประเทศ แต่ อยากจะได้ กำลังจากท้องถิ่น อยากจะได้มือไม้จากมหาสารคาม มาทำหน้าที่ เชื่อมประสานผลักดันนโยบาย กับรัฐบาล ประเทศเวลานี้มีนายกอิง แถมนายกทักษิณ อยากให้สารคาม มีนายกเปิ้ล อีกสักคนนี่พอได้ไหมครับ จังหวัดมหาสารคามนี่ สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ๆหลายอย่างนะครับ เราอยากจะให้ เกิดนายกคนใหม่หลังจากใช้ของเก่ามาเป็นสิบสิบปีลองของใหม่สักทีเถอะครับพี่น้องดีกว่า ก่อนหน้าที่จะมาถึงวาระเนี้ย มหาสารคามเป็นที่จับตามองกันทั้งประเทศมาแล้วนะครับเพราะจังหวัดนี้เป็นจังหวัดถิ่นกำเนิดของพลเรือนคนแรกที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกสุทินคลังแสงครับ ไอ้ผมเนี่ย ต้องเรียกว่าพลเอกไว้ก่อน เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมกับพี่น้องในกองทัพบางทีก็ยืนมองตากัน ผมเป็นคนเรียบร้อยครับ คือเจอเขาเนี่ยเขาจับผมเรียบร้อยทุกที แต่ตั้งแบบบิ๊กทินเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยค่อยรอดปลอดภัยขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนเนี่ยยังกังวลครับไม่กล้าไว้ผมทรงอื่นต้องไว้ผมทรงนี้ตลอด เผื่อเขามองว่าเป็นทหารเกณฑ์ครับเป็นพวกเดียวกัน พี่น้องครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ เหลือเวลาอีกกลมๆก็สิบวัน พรรคเพื่อไทย ส่งผู้สมัครนายกอบจหลายพื้นที่ นายกทักษิณเดินทางไปปราศัยมาแล้วหลายสนาม ให้น่าสนใจครับว่า สนามไหนก็ตามนายกทักษิณไปชนะ ทุกจังหวัด รักษาสถิติร้อยเปอร์เซ็นต์มาตลอด ก็มาเกิดคำถามที่มหาสารคามนี่แหละครับ ว่าจะช่วยกันรักษาสถิติไหม ว่าจะให้กำลังใจนายกทักษิณไหม ว่าจะเชียร์นายกอิงไหม งั้นกาเบอร์อะไร เบอร์อะไร อีหลีบ่ อีหลีบ่ เอาให้แน่นะครับ ผมจำได้ คราวที่แล้วตอนหาเสียงเลือกตั้งใหญ่ผมก็มาปราศัยสารคาม ขอว่าให้เลือกยกจังหวัดพี่น้องบอกได้ อีหลีบ่อีหลี เอาแล้วทำไมหายไป คราวนี้เอากันจริงๆนะครับ เพื่อไทยมาเนี่ยไม่ได้มาขอเปล่าๆปลี้ๆไม่ได้มาเรียกคะแนนฟรีๆแต่มีนโยบายมาให้ มีผลงานมาฝาก พี่น้องครับ ใครได้เงินหมื่นรอบแรกไปแล้วบ้างยกมือ โอ้โหได้กันเยอะนะครับใครอยากได้อีกรอบหนึ่งยกมือ พอก่อนเอามือลง อะไรจะอยากได้ซ้ำซ้อน ไอ้ที่ได้รอบแรกไปแล้วยินดีด้วย แต่รอบต่อไปคนอายุเกินหกสิบปีที่ลงทะเบียนไว้แล้วยี่สิบเจ็ดมกราคมนี้ หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัญชี ไอ้อย่างเงี้ยเอาหรือไม่เอา เอาหรือไม่เอา แล้วจะช่วยกาเบอร์ไหน สี่ทั้งจังหวัดไหม เออจังหวัดนี้ดีสี่ตลอด พี่น้องครับ สามสิบบาทรักษาทุกโรคเคยจำได้ไหม สมัยนายกทักษิณปีสี่สี่ วันนี้นายกอิงมาจากสามสิบบาทรักษาทุกโรคเป็นสามสิบบาทรักษาทุกที่ บัตรประชาชนใบเดียว ไปได้ทุกโรงพยาบาลที่อยู่ในนโยบายของรัฐบาล กองทุนหมู่บ้าน เคยได้ใช้ไหมครับ สมัยนายกทักษิณมากองทุนหมู่บ้านละล้าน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 พอพูดถึงล้านให้ท่านนึกถึงกองทุนหมู่บ้านนะครับไม่ต้องมองล้านนี่ คนละล้านกัน สมัยโน้นเนี่ย พรรคไทยรักไทยประกาศนโยบาย บอกว่าให้กองทุนหมู่บ้านละล้าน ฝ่ายตรงข้ามก็โจมตีว่าเจ๊งทั้งประเทศ กองทุนหมู่บ้านเนี่ยกลายเป็นสร้างภาระทำให้ประชาชนเป็นหนี้ แต่เอาจริงๆคือการเติมฝันขยายโอกาสให้กับประชาชน ถามกันตรงๆนะครับเปิดใจกันใครได้กู้กองทุนหมู่บ้านแล้วยกมือ คล้ายๆกับหกสิบตะกี้เลยนะ แสดงว่าเอาทุกนโยบาย ได้กู้กันแล้วนะครับ ใครได้ใช้หนี้ครบแล้วยกมือ เท่าที่ดูยกเป็นส่วนน้อยครับ ที่เหลืออมภูมิไว้ พี่น้องไอ้ที่เขาบอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ ไทยรักไทยทำได้ ไอ้ที่เขาบอกว่านโยบายเสียหายเพื่อไทยก็จะทำต่อและจะทำให้ได้ ยาเสพติดเคยปราบปรามเด็ดขาดตอนยุคนายกทักษิณพอใจใช่ไหมครับ ยุคนี้พอสอนี้นายกอิงบอกว่าจะปราบยาเสพติดเด็ดขาดภายใต้กฎหมายภายในปีนี้แหละครับพี่น้อง นายกทักษิณประกาศทุกที่นะครับ ไอ้บรรดาพ่อค้ายาทั้งหลายให้รู้ตัวไว้ ทักษิณกลับมาแล้วให้เลิกเสียกลับตัวกลับใจถ้ายังไม่เลิกค้ายาทักษิณมาจะได้รู้ว่าไผเป็นไผ คอเซ็นเตอร์ เขาก็จัดการให้เด็ดขาดภายในปีนี้ พี่น้องครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข่าวดีนะ ภายในเดือนกันยายนปีนี้ รถไฟฟ้าจะยี่สิบบาทตลอดสาย ชอบหรือไม่ชอบ เอาหรือไม่เอา แล้วมันผ่านสารคามตรงไหนบ้างครับรถไฟฟ้า <laughs> พี่น้องสะดุ้งนึกขึ้นได้ ไม่ผ่านแต่กูก็เอาอะ เอาไว้ก่อน พี่น้อง ลูกหลานเราไปเรียนไปทำงานในกรุงเทพก็ได้ใช้ พี่น้องไปธุระปะปังก็ได้นั่ง คนไทยด้วยกัน จะได้ใช้รถไฟฟ้าราคาประหยัดเพิ่มเงินในกระเป๋า เอ้าพอพูดถึงไฟฟ้าถ้ารถไฟฟ้าไม่ถึงนี่อย่าน้อยใจเพราะปัจจุบันเนี่ยราคาค่าไฟหน่วยละสี่บาทสิบแปดตังค์ แต่นายกอิงประกาศเสียงดัง นายกทักษิณช่วยยืนยันว่าจากสี่บาทสิบแปดตังค์รัฐบาลนี้จะลดเหลือสามบาทเจ็ดสิบตังค์เร็วๆนี้ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ราคาค่าไฟจะลดลงอย่างน้อย สิบสองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าพี่น้องเคยจ่ายค่าไฟเดือนละร้อยลดสิบสองบาท เดือนละพันลดร้อยยี่สิบเดือนละหมื่นลดพันสองร้อยบาท เร็วๆนี้แหละครับภายในไม่กี่เดือนนี่เห็นชัดๆแน่นอน ไอ้แบบนี้ ควรให้กำลังใจนายกอิงทำงานไหม ไอ้แบบนี้ควรสนับสนุนพรรคเพื่อไทยไหม ถ้าเห็นว่าใช่เห็นว่าควรจะชวนกันกาเบอร์อะไร เบอร์อะไร นายกเปิ้ลนี่แหละครับ จังหวัดมหาสารคามเนี่ย มีนักการเมืองคนสำคัญทั้งนั้น ส่งขึ้นเวที ไม่เคยมีนักการเมืองสารคามคนไหนไม่เป็นตำนาน รุ่นเดอะ ก็พี่ชายผมพี่ประยุทธ์ ยืนอยู่บนเวทีมายาวนาน ปัจจุบันนี้คนละประยุทธ์กันนะครับ ถ้าประยุทธ์อีกคนหนึ่งผมไม่มานะฮะ แต่ประยุทธ์สารคามเนี่ยผมต้องมา ยืนอยู่เป็นตำนาน รุ่นถัดมาบิ๊กทิน พลเอกสุทินคลังแสง ก็เป็นตำนาน รุ่นถัดมาอีก รัฐมนตรีโจ้ ยุทธพงษ์จรัสเสถียร มือปราบทุจริตขาลุยขาบูในสภาก็เป็นตำนาน ดังนั้นทั้งหมดทั้งหลายเนี่ย มารวมพลังจับมือกันเพื่อบอกพี่น้องว่าเปลี่ยนสักทีเถอะครับ ใช้ของเก่า มาสามสิบปี ยอดรักสลักใจเนี่ยบอกว่าสามสิบยังแจ๋วนั่นเป็นเพลงแต่ณัฐวุฒิจะบอกว่าสามสิบปีพอแล้วเปลี่ยนสักทีนายกอบจสารคาม ไอ้ถ้าเป็นเพลงพอได้อะ แต่ถ้าเป็นนายกอบจเนี่ยผลงานไม่มีเนี่ย ต้องเปลี่ยนใหม่ เอาไปเชื่อม กับนายกอิงเอาไปจับมือทำงานกับรัฐบาล